ฤดูทำบุญละมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยคือทอดกฐินและทอดผ้าป่าพี่ป้านา ศรัทธาเลื่อมใสผมเป็นเจ้าภาพมารับจัดเนื้อกฐินรวบรวมทรัพย์สินผลหมากรากไม้ตั้งใจไว้ว่าจะไปทอดที่วัดในต่างเนื้อจังหวัดที่กันดารยากไร จึงขอกราบเท้าเอาบุญเนื้อมาให้ตามแต่ผู้ใด มีใจ ศรัทธาคนละเฟืองสลึงจะได้ถึงเนื้อสวรรค์จะได้สุขสันต์พ้นภัยปรีชาสมสุขลูกไม้ มะพร้าวข้าวปลาตามแต่ศรัทธาไม่ว่า อะไรหรือเป็นของใช้เช่นเทียนไข สบู่หรือผ้าขนหนูยาสีฟันก็ได้ชีวรสบงพระสงฆ์ต้องใช้ถวายท่านไป จะได้บุญญาข้าวของเหล่านี้ที่ท่านทำบุญ จะได้ประมูลเป็นทุนเงินตราถวายให้วัดจัดซ่อมศาลาและกุฏิพระที่ชำรุดทรุดโทรมร่วมกันศรัทธาร่วมสามัคคีทั้งน้องทั้งพี่คุณญาติคุณโยมและวัดของเราที่เก่าสุดโทรมจะสำเร็จสมน่าภาคภูมิใจสมกับธรรมะพุทธภาษิต ที่ท่านลิขิตสอนคนรุ่นหลัง ว่าสัพเพสังกภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกาความสามัคคีนี้เป็นสาเหตุยังความสำเร็จสมเจตนา
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่คณะญาติโยมทั้งหลายศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยแห่งวัดธรรมกายก็ได้มาร่วมกัน ถวายผ้ากฐินประจำปี 2565 ปีนี้ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าได้มีโครงการถวายผ้ากฐินจำนวน 5,000 วัดทั่วประเทศ ซึ่งกฐินปีนี้ก็ถือว่าต้องลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเกิดอุทกภัยน้ำท่วม แต่ว่าก็ได้ความเมตตาจากหลวงพ่อธัมมชโยเราคณะศิษยานุศิษย์ของธรรมกาย ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็ความจำเป็นที่ทางวัดของเราเนี่ยก็จะต้องมีการถวายผ้ากฐิน การถวายกฐินปีนี้เนี่ยก็ถือว่า อาจจะญาติโยมมาน้อยแต่ว่าโยมทั้งหลายมาด้วยน้ำจิตน้ำใจนะมีเมตตาธรรมในการถวายนะก็ขอ ให้หลวงพ่อจงมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็บรรดาญาติโยมทั้งหลายก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนโยมปรารถนาสิ่งใดหรือว่ามุ่งมา่ความปรารถนาอะไรก็ตามทีก็ขอให้มุ่งมา่สมความปรารถนากันทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร
ผมขออำนวยอวยพรให้ท่าน จงพ้นภัยพานพยาโลกาท่านที่ทำบุญ ให้คุณมีสุข อย่าได้มีทุกข์ทุกข์เข็นสักคราทั้งเงินทองไหลมา เข้ากระเป๋าเจ้าประคุณ